แต่งทางใหม่ ทีมงานนี่เที่ยงงาน ทีมงานเที่ยงถ้ำอยู่บ่นี่ หาเสีย ทีมงานเจ้าทีมงานเที่ยงถ้ำอยู่บ่ ทีมงานเที่ยงถ้ำอยู่บ่นี่ เที่ยงแต่ขนาดเที่ยงครับเบิ่ง045บ่นี่045บ่ ไผบอกเขาบ่งามขุดถิ่มไปเลย เลี้ยวโอ้ย เห็นทางสิเลี้ยว <laughs> ถือว่าเลี้ยวใส่ได้อยู่
ปรับลงอีกแต่ก่อนมันไวกว่านี้แต่ว่าเวลาฮอด เวลาฮอด โหลดเวลาพุทธา
เวลาลวงลึกๆบ่ เวลาลวงลงสุดบูมสุดหยังไงเวลาหายกบ่วะนี่ โอ้แท็ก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 เข้าไปสั่น
บ่มันตกแค่
โอ้
การนี่รอน้ำแกนรอน้ำขาดแล้ว
โอ้ อยากได้140ที่นี่ เดี๋ยวจะ200ไปเอาลงไปมึง เดี๋ยวกับป้าลูกถิ่มมานี่ <laughs> ห้ามป้าลูกถิ่มกันแล้วกัน
มันแล่นยาก แล่นตอนเดียวก่อน ยากข้างอีก
ถ้ากันย่างซุกน้ำก้นกันออกมาดอกตีก็ไม่โค นี่แหละโอ้เห็นน้ำบ่เป็นดอกเว้ย ขันสิมางงแงงงแงแนวนี่
เอาแล้วเป็น
จางแล้วบัดบ่อยู่แล้วบัดนี่ หัวกับบิดบ่ได้บัดนี่ เอา ฝีมือบ่ถึงบ่ขับบ่ได้หรอกครับน้ำผมเดี๋ยวละ ขับไปแต่ลากรถเกี่ยวสำหรับผมนี่ <laughs> ขับไปสลี คันสีประกันงอกแงกนี่พี่ติดติดติด สิริพรมาเองครับมันนี่ ล็อกเผาล็อกเผาดิบล็อก ยิ่งเดียวแล้ว <laughs> โอ้ เอาพี่เอก ข้างหลังกระติด
พูดข้างหลังเป็นน้ำ
ข้อเดิมครับ เสียตูดเสียตูด <laughs> เรียบร้อย มันได้โยกคือเก่าเว้ย ว่าอย่าเอามาเด้อไปมีลูกมีเต่าเดี๋ยวนี้ <laughs> ว้าว นี่แหละครับข้อเสียของรถเท่าเดียว ดันดันดันพุ่นล้อหลังก็ติดพุ่นล้อหลังพ่วง พุ่น ล้อหลังพ่วงมันจมครับ ดันเนี่ยดันเนี่ย ดันเนี่ย โบดันกระไดเว้ยโอ้ แน่นอนเว้ยแน่นอนแน่นอน นี่ มาตรฐานครับ นี่ละฝีมือเขาว่าบ่ได้มาจากโศกซอยได้นี่ ตั้งแต่ตัวเอาถอยตั้งแต่แม่มันยังเอากระจกไปกอกอยู่ข้าไว้มันนี่ แจ๋วโอ้ยไฟถอยหลูขึ้นบ่ออกแก
มันโดน
เอาแดดออกแล้วครับ
โอ้ตั้งกันได้หน่อย
ห้างกับพอดีพอดีมันขับมันหน่อยว่าไปไหนดอกขันบ่ค่าก็อยู่ข้า
มันมีกบใหม่อยู่
มันมาขับหัวบ่ได้มันเบี่ยงหัวออกบ่ได้
ง่า
ทดเมลูกมันไว้หุ่นเอาลงไปไว้พุ่น
ตัดเลยพุ่นออก แดนเป็นแม่
เอาลูกป๋าลูกถิ่มก่อนเสีย ปล่อยลูกไว้
ว่าอยากได้ตั้งแต่ข้าง
นี่ปล่อยลูกไว้นี่ก่อนนี่เอามาไว้หม่องเก่านี่ ถอยลูกก็มาสูบไปนี่ก่อนนี่ นี่ครับก็หมอพักลูกละหมื่น เอาไปทอดขาย
บ่ได้ว่า แต่ว่าได้บ่พ่อบ่ หรือเฮาสิเอา
หน้าดินบ่พอกัน
ที่ละคิดว่า เอายกเอาลูกล่างนี่มาปูทางเลย
แม่น
มาปูทางเอาปูช่วงนี้ ปูจากนี่ละมาก่อนปูออกไปนี่
โอ้ยสิแก้รถไถมานำยังไงเนาะ
บัดนี้ เดินหน้าเขาก็ได้ลูกเดินหน้าเขาก็ได้เดินหน้าเขามาแล้วก็ อันตักใส่ตักใส่แล้วก็ถอยไปที่มาทาง
บ่ถอยมาแต่พุ่น เฮาเลิกจากนี้แล้วเนาะไปเนาะไอ้สิงเนาะมันบ่ตามแห้งไปหันยามันขนาดที่นี่ออกมาอยู่คือจังได๋แต่ว่า
แตกแล้วน้ำมันลาน
เฮาเริ่มเอาจากนี้แล้วไปเนาะตัวนี้ไว้ท่ายามแลง
ตัวนึงยังจุกอยู่ว่าติ เอารถลุงออกไหมลุง ผมเปิดประตูก็ได้รถลุง
ไปเปิดได้เลยประตูนั่นผู้ใดเฮ็ดไว้
ได้ละฮะ
ได้รหัส <laughs> ใส่รหัส
รถทอน
ของเราตัวนี้มีคีย์การ์ดครับ เอาเบิ่งครับรหัสเพิ่นใส่ไว้ยังไงคีย์การ์ด
ถูกประตูแล้ว
<laughs> ผมมีแต่ทุบกระจกเขาเลยเนี่ยผมกันเขาบ่ได้ โอ้โหบรรยากาศครับสุดยอด แหล่ปีๆมาแล้ว มาโหลด งามครับโอ้ คักคักคักมึงจะ เอาไปต่อใส่บักหนีบักนี่ เนย ระบบคีย์การ์ดครับเปิดเทละ4คนครับ ฝนแห้งครับฝน เมื่อกี้มันก็ตกไหลมาแต่ฝนแล้วครับ ผมเข้ามาเปียกมาเลย เอาขอนบ่ เอาขอนบ่ มีขอนอยู่เด้อ <laughs> จะไปย่านหยังล่ะครับ